วัว ว่าแล้วทำไมได้กลิ่นขี้วัว <laughs> ทำไมได้กลิ่นขี้วัวน้องอยู่ตรงนี้วัวควาย อ๋อเขาแบบ ต้องไปอันนี้ก่อนนี่ ไปเดี๋ยวเราอุ้ยเดี๋ยวเราแบบไปบอกเลยอุ้ยเต็มเลยอะ <laughs> เต็มเลยอะ ผักบุ้ง นี่เดี๋ยวมาบริจาคผักบุ้งก่อนทุกคนอุ้ยมีถั่วฝักยาวด้วย ถั่วฝัก อุ้ยเดี๋ยวนะ นี่ตรงนี้ อุ้ยนกก็มีถั่วฝักยาวก็มีเอ้ยน้องแมว น้องแมว แมว แมวดำ <laughs> เธอจูบคนดูเหรอเธอจูบคนดูเหรอจุ๊บ <laughs> จุ๊บ <laughs> เธอจูบคนดูเหรอ ฮะทำไมทำอย่างนั้นน่ะ ฮะเอาใหม่สิอีกสักจุ๊บดิจุ๊บ <laughs> เธอจูบคนดูอ่ะ แรงมาก นี่ตอนนี้เขามีแบบให้แลกเลยแล้วเราเป็นถั่วฝักยาวดีกว่านะทุกคน นี่เราเอาถั่วฝักยาวดีกว่า1 กรัม ป่ะแล้วก็กลับไปทำกับข้าว <laughs> ซื้อถั่วฝักยาวไปทำกับข้าวอุ้ย เดี๋ยวขอแบบแกะก่อนแกะยางออกก่อน อุ้ย อุ้ย น้องควาย น้องควายเอาไม่มีอ่ะเอาน้องควายเอา อุ้ย <laughs> ลิ้นยาวมากลิ้นยาวมาก เออ ลิ้นเอ้ยลิ้นยาวมาก เอ้าโอ๊ย โอ๊ยเธอก็กินคนเดียวเลยเอาไปหมดเลยนี่ ขอจับหัวหน่อย มองควาย น่ารักอ่ะ ควายน้องควาย หมดโอ้ยหมดแล้วก็ เข้าไปเนาะ นู่นไปดูด้านนู้นไปดูด้านนู้น มีด้านนู้นด้วย โอ้ยเขามีผักเยอะ โอ้ยแล้วควายตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ยที่วัดนี้แบบมีแต่ตัวอ้วนๆนะ น่ารักมาก อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยไปนี่นะครับสามารถมาทำบุญอะไรต่างๆบริเวณด้านนี้ได้คือตอนนี้เราไปให้อาหารวัวควายเสร็จเรียบร้อยเดินเข้ามาอีก อันนี้จะเป็นแบบจุดทำบุญนะฮะ เดี๋ยวเรามาทำบุญกันก่อนนะเราค่อยไปทำอันนี้คือจับสลากหรือว่ายังไงอะ
ต่อราคาขึ้นเขาบอก
ขอดูก่อนนะ
99เอา 199
อ๋อเป็นแบบ
เขาบอกเอา199
เหมือนหลวงพ่อปะอ๋อไม่ใช่ <laughs> บอกว่าเขาเป็นแบบเหมือน